กิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนอุบลรัตน์ จังหวัดนครราชสีมา ชีวประวัติของสุนทรภู่ ช่วงรัชกาลที่หนึ่ง พระสุนทรโวหาร นามเดิมว่าภู่ หรือสุนทรภู่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยยี่สิบเก้า ช่วงรัชกาลที่สอง เข้ารับราชการและได้แสดงความสามารถด้านการประพันธ์ จนได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นขุนสุนทรโวหาร นับเป็นยุคทองของสุนทรภู่ ช่วงรัชกาลที่สาม ได้ออกบวชและเดินทางไปยังหัวเมืองต่างๆ เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ช่วงรัชกาลที่สี่ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระสุนทรโวหาร และถึงแก่กรรมในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด รวมอายุได้ เจ็ดสิบ ปี ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในโอกาสครบรอบ สองร้อย ปีชาตกาล สุนทรภู่ได้รับการยกย่องจากองค์การการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ให้เป็นบุคคลที่มีผลงานดีเด่นของโลกด้านวรรณกรรม ผลงานของสุนทรภู่ ผลงานเรื่องแรก เรื่องโคบุตร ยอดวรรณคดีที่ได้รับยกย่องจากวรรณคดีสโมสร ประเภทกลอนนิทาน เรื่องพระอภัยมณี นิราศที่สุนทรภู่แต่งมีจำนวนเก้าเรื่อง หนึ่ง นิราศเมืองแกลง นิราศเรื่องแรกและยาวที่สุด สอง นิราศพระบาท สาม นิราศภูเขาทอง สี่ นิราศเมืองเพชร ห้า นิราศวัดเจ้าฟ้า หก นิราศอิเหนา เจ็ด นิราศสุพรรณ แต่งเป็นโคลงสี่สุภาพ แปด รำพันพิลาป และ เก้า นิราศพระปฐม นิราศจำนวนแปดเรื่อง แต่งเป็นกลอนนิราศลักษณะคล้ายกับกลอนสุภาพ แต่จะมีนิราศสุพรรณที่แต่งเป็นโคลงสี่สุภาพ นิทานจำนวนห้าเรื่อง หนึ่ง โคบุตร ผลงานเรื่องแรกของสุนทรภู่ สอง ลักษณวงศ์ สาม พระอภัยมณี เป็นยอดของกลอนนิทาน สี่ สิงหไกรภพ และ ห้า กาพย์พระชัยสุริยา เป็นแบบสอนอ่านมาตราตัวสะกด สุภาษิตจำนวนสองเรื่อง หนึ่ง สวัสดิรักษา และ สอง เพลงยาวถวายโอวาท บทละครจำนวนหนึ่งเรื่อง เรื่องอภัยนุราช เสภาจำนวนสองเรื่อง หนึ่ง ขุนช้างขุนแผนตอนกำเนิดพลายงาม สอง พระราชพงศาวดาร บทเห่กล่อมจำนวนสี่เรื่อง หนึ่ง บทเห่เรื่องจับระบำ สอง บทเห่เรื่องกากี สาม บทเห่เรื่องพระอภัยมณี สี่ บทเห่เรื่องโคบุตร อนุสาวรีย์สุนทรภู่ อนุสาวรีย์สุนทรภู่ เป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์แด่มหากวีแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ตั้งอยู่บนเส้นทางแกลง แหลมแม่พิมพ์ ที่ตำบลบ้านกร่า อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ซึ่งเชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของบิดาของสุนทรภู่ และท่านเคยมาเยือนที่นี่เมื่อครั้งวัยหนุ่ม พร้อมกับได้ประพันธ์นิราศเมืองแกลงเอาไว้ ออกแบบโดยศาสตราจารย์ศิลป์ พีระศรี นี่คือภาพของอนุสาวรีย์สุนทรภู่ วันภาษาไทยแห่งชาติ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี วันภาษาไทยแห่งชาติ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช หรือรัชกาลที่ เก้า ได้เสด็จพระราชดำเนินไปเป็นประธานและทรงร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทย คณะอักษรศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมคณะอักษรศาสตร์ ทรงเปิดการอภิปรายในหัวข้อ ปัญหาการใช้คำไทย ทรงดำเนินการอภิปรายและทรงสรุปการอภิปรายอย่างดีเยี่ยม แสดงถึงพระปรีชาสามารถและความสนพระราชหฤทัยและความห่วงใยในภาษาไทย เป็นที่ประทับใจผู้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนั้นเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ของวงการภาษาไทยที่ได้รับพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ คณะกรรมการรณรงค์เพื่อภาษาไทย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้เสนอขอให้รัฐบาลประกาศให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ จากมติของคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่กำหนดให้วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมของทุกปี เป็นวันภาษาไทยแห่งชาติ ด้วยมีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช เนื่องในมหามงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ในวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และเพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ได้ทรงแสดงความห่วงใย และพระราชทานแนวคิดเกี่ยวกับการใช้ภาษาไทยในโอกาสต่างๆ กำเนิดอักษรไทย พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ได้ทรงประดิษฐ์อักษรไทยขึ้นเมื่อพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก โดยดัดแปลงมาจากอักษรขอมบัด และอักษรไทยเดิม ซึ่งดัดแปลงมาจากอักษรมอญและคิดอักษรไทยขึ้นใหม่ ให้มีสระและวรรณยุกต์ให้พอใช้กับภาษาไทย และเรียกอักษรดังกล่าวว่า ลายสือไทย ดังมีกล่าวในศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงตอนหนึ่งว่า เมื่อก่อนลายสือไทยนี้บ่มี หนึ่งพันสองร้อยห้าศก ปีมะแม พ่อขุนรามคำแหงหาใคร่ใจในใจแลใส่ลายสือไทยนี้ ลายสือไทยนี้จึงมีพ่อขุนรามคำแหงผู้นั้นใส่ไว้ ปี หนึ่งพันสองร้อยห้า เป็นมหาศักราช ตรงกับพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก พ่อขุนรามคำแหงมหาราช ลายสือไทยสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช พยัญชนะไทยที่ใช้กันในปัจจุบัน ขอเชิญชวนนักเรียนโรงเรียนอุบลรัตน์ร่วมกิจกรรมวันสุนทรภู่และวันภาษาไทยแห่งชาติ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับชั้นอนุบาล หนึ่งถึงสาม ประกวดภาพระบายสี ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประกวดการคัดลายมือ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ประกวดการคัดลายมือ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ประกวดการคัดลายมือ